พลังงัดของ GUIDE Assassin 810 จะเป็นอย่างไร ถ้าหากท่านใดสนใจตกปลา แพลุงเจษเบ็ดสัมผัสโทรศัพท์ 065 7166 716 ซึ่งเป็นแพตกปลาที่สามารถตกได้ทั้งชิงหลิวสปิว และตีตะกร้อหน้าดินนะครับมีปลาหลากหลายให้ตก กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้มีเกียรติ เหล่าบรรดา FC และบรรดาจอมยุทธทั้งหลายที่น่ารักทุกท่าน วันนี้ลุงเจต มา test มาทดสอบคัน GUIDE Assassin ระยะ 8.1 นะครับ Assassin 810 GUIDE Assassin ตั้งตกไม้ตาย ตะกั่ววิ่งนะครับ วันนี้เราก็จะใช้ ระยะเวลาสั้นๆไม่มากไม่นานไม่รบกวนท่านผู้ชมเท่าไหร่ แค่อยากจะลองทดสอบดูว่า GUIDE Assassin ระยะ 8.1 นี้ จะมีความพริ้วสวยงาม จะมี เขาเรียกอะไรนะอิทธิฤทธิ์ ฤทธิเดชมากมายสักเพียงใดเราลองไปตามชมกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นเยี่ยงไรลงไปก็กินเลย เฮ้ย ไหลเลยนะครับ โอ้โห GUIDE Assassin สมคำล่ำลือ ของเจ้าจริงๆตะขอเบอร์หนึ่ง เพียงแค่ ไหลลงไป เพียงแค่หอยเหยื่อลงไปนะครับท่านผู้ชม เม็ดแรกเท่านั้นเอง ไหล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 ไปเห็นไหมเนี่ย ง้างไปเลยนะครับ ตะขอเบอร์หนึ่ง ง้าง ไหนว่าลุงมองไม่เห็นนี่ไงง้าง เดี๋ยวเอาใหม่เปลี่ยนตะขอก่อนแป๊บหนึ่ง เปลี่ยนตะขอเสร็จแล้ว เราก็ ทำการตกต่อทันที เมื่อตะกี้นี้มัน เป็นจังหวะที่ยังไม่ได้ตั้งตัวตั้งรำเลย โยนไปจ่อมหนึ่ง ก็ว่าทุ่นมันไหลลงยาวไปเลย แสดงว่า ปลามันรอกินเหยื่อ รอปะทะกับ GUIDE Assassin 810 อยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ว่าเม็ดที่2นี้ตะขอจะง้างจะเอาอยู่หรือไม่ตะขอเบอร์หนึ่งนะครับชินุ ตั้งตกแบบไม้ตาย ตะกั่ววิ่ง ตามไปดูกันเลยนะขอรับท่านผู้ชมณที่สำนักแพลุงเจษเบ็ดสัมผัส ลุงเจษเบ็ดสัมผัสก็ได้ นำคัน GUIDE Assassin ระยะ 8.1 มาทดลอง ดูซิว่า จะมีฤทธิ์เดช มากมายสักเพียงใดนะขอรับ ถึงแม้ว่าจะเป็นคันระยะยาว 8.1 แต่ปลายก็ยังเล็กอยู่นะครับปลายก็อยู่ที่ประมาณ 1.3 มิลหรืออย่างไร ประมาณนี้แหละ 1.3 น้ำหนักก็ 2 ขีดกว่าๆ 200 กว่ากรัม มาดูซิว่าจะสับข้อเดียวแขนเดียวไหวหรือไม่ ปลายคันอ่อนก็ ไม่น่าจะมีผลอะไรมีสิขอรับมีผลลูก โอ้โหตอกถอนไหลสิ ถอนขึ้นมา2ข้อ บีบหัวใจเหลือเกินนะขอรับท่านลุง ช่างบีบหัวใจเหลือเกิน ตอกแล้วตอกนิ่มนวลมากเลย โอ้โหข้อเดียวยุบ โผล่ขึ้นมา2ข้อ ตอกกระแทก ตึกปล่อยถอนยาว โอ้โหมันถอนขึ้นมา สายชิ่งขึ้นมาพันข้างบนเลย คันยาวน้ำหนักมากนิดนึง มากกว่า720นิดนึง แต่ก็ยังพอสับแขนเดียวไหว นะ และแล้วลุงเจษเบ็ดสัมผัสก็ได้ส่งเหยื่อเม็ดที่3ลงไปทันที หลังจากที่เม็ดที่2สับว่าว ก็เป็นการตกหลิวน้ำลึกปลาใหญ่นะขอรับที่แพลุงเจษเบ็ดสัมผัสนี้ ก็มีเหล่าบรรดาจอมยุทธชิงหลิวหลายท่านนะขอรับมาก็โดนกันบ่อยนะขอรับปลาใหญ่ แต่มีเพียงไม่กี่ราย น้อยมากนะขอรับที่จะสามารถนำตัวขึ้นมาได้ส่วนใหญ่จะ ผิดพลาด ตะของ้าง สายขาดสายเมนขาดสายชิ่งขาดเอาขึ้นไม่ได้กันนะขอรับ น่าจะมีประมาณ1หรือ2 3ท่านนี่แหละไม่เกิน3ท่านที่สามารถ นำปลาใหญ่ๆขึ้นมาได้นะครับปีกหวายนี่ นอกนั้น พลาดท่าเสียทีให้กับ ปลาของข้า ไม่สามารถที่จะเอาชนะได้ เลยแม้แต่สักรายเดียว ยาวเอียงมาทางนี้หน่อยท่านลุงจะได้เห็น action งามๆของ GUIDE Assassin 810 ปึ๊บไหล ปึ๊บอยู่แล้วขอรับ ดูสิขอรับว่า พลังงัดของ GUIDE Assassin 810 จะเป็นอย่างไร จ๋าจ้ะ สวยงามมากนะขอรับ ลงยันโคน จ๋าจ้ะ หนังยาวแล้วนะขอรับท่านลุง หนังชีวิตแน่นอน ในเม็ดแรกง้างไป ลุงชอบงัดแบบตัวต่อตัวมากกว่าที่จะใช้เซฟนะขอรับมันได้อารมณ์มากกว่าไม่เชื่อท่านทั้งหลายลองดูก็ได้เราบรรดาจอมยุทธลองดูนะขอรับ ว่าระหว่างใช้เซฟกับไม่ใช้เซฟ นี่เป็นเยี่ยงไร โลราบให้กับเจ้าไกด์ ไหนวะสายอยู่ไหนวะลุง มองไม่เห็น ขึ้นมาแล้ว ตัวงามเลยทีเดียว ยอมสิโลราบให้กับเจ้าไกด์กับข้าลุงเจษเบ็ดสัมผัสเสียเถอะนะ ข้าจะแกขึ้นมาถ่ายรูปโชว์ท่านผู้ชมแล้วก็จะปล่อยไป ไม่เก็บเจ้าไว้หรอก ขึ้นมาเถอะ ขึ้นมาเถอะนะ เสร็จข้าละ นั่นแล้ว GUIDE Assassin 810 ก็สามารถ พิชิตเจ้าบิ๊กหวาย ไซส์ใหญ่ขึ้นมา มาเดี๋ยวข้าถ่ายภาพแป๊บหนึ่ง ข้าจะปล่อยเจ้า สวย4 โลเศษๆนะครับ4 โลเศษ4 โลเศษ และนี่คือ ฤทธิ์เดชของ GUIDE Assassin ทางนี้ดีกว่ามันแสงมันอย่างนี้ และนี่คือผลงานของ GUIDE Assassin 810 From ST Fishing Tackle ติดต่อ สั่งซื้อกันได้เลยนะขอรับถ้าสนใจจะมาตกปลาหลิวน้ำลึกที่แพลุงเจษเบ็ดสัมผัส ก็เชิญ เตรียมอุปกรณ์กันมาให้ครบให้พร้อมให้ครบนะขอรับ ถ้าหากท่านใดสนใจตกปลาแพลุงเจษเบ็ดสัมผัสโทรศัพท์ 065 7166 716 ซึ่งเป็นแพตกปลาที่สามารถตกได้ทั้งชิงหลิวสปิว และตีตะกร้อหน้าดินนะขอรับมีปลาหลากหลายให้ตก แต่ว่า วันนี้ โดนไอ้เจ้าบิ๊กหวายเข้ามา อ้ำไปก่อนซะละอ่ะข้าจะปล่อยเจ้าแล้วนะ หวาย อยู่แถวนี้เนี่ย นะ อย่าไปไหนไกลนะ โทนี่ คอยรับแขกอยู่แถวนี้นะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย สุดยอด ขอบคุณมากโทนี่ ก็จะเห็นได้ว่าปลากินเร็วนะครับในช่วงเวลาที่เงียบๆก่อนตกเราก็โยน อ่อยก่อนนะฮะ ตรงหลุมที่เราจะทอยไป อ่อยลำอ่อยอาหารอ่อยเหยื่อไป เรียกปลาเข้ามาเพราะถึงแม้ว่าข้าจะเลี้ยงทุกเช้า แต่ว่า ตอนทำการตก ก็ต้องอ่อย เพื่อเรียกมันเข้ามานะขอรับสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนเลยนะขอรับสวัสดีครับบ๊ายบาย